ถ่าย
นี่คือมุมสูง
ใคร ใครนะ ป้า
พี่แพรว
ไม่ทันไม่ทัน นางบอกว่า4 โมง
เมมเต็ม
เอาอีกแล้ว
พี่ปาก
เมมใครเต็ม
พี่ปากถือของ
รีบออกรีบออกรีบออกจ้ะ
ไอ้พวกอ้วนๆออกก่อน
6 โมง
6 โมงเย็น
พี่มายืนตรงนี้ได้ไหม มันก็หันไปอ่ะ แอร์หน้ารถเลยก็
สว่างมาก
สว่างไป
ไม่รู้
มันจะโอเคมันจะมีจุดพอดีทุกเรื่องจะมีจุดที่พอดี
โอเค เสียงแก้ว อยู่ใกล้จังวะ
เฮ้ย
เออ
โทรศัพท์เราอยู่ของวิ่งก่อน วิ่งมาแล้วนะ ไปวิ่ง
ประชาวันพุธตามได้ป่ะ
วันพุธเหรอครับเขายังไม่รู้อ่ะ ไปรู้วันศุกร์ยังไม่ทราบอะไรเลย
แล้ว มันไม่ค่อย
ปกติแล้วกัน
แต่เขาต่อศาสตร์จะให้ตาม
เออ
กว่าจะสถานที่อะ
อะไรนะครับ
ก็โลย
น่าจะใช่ถ้ายังถ่ายอยู่นะ
ขอก่อนเลย
ขอคลิปวันเกิดให้ป้าบุ๋ม
ป้า
บุ๋ม
บุ๋ม สุขสันต์วันเกิดป้าบุ๋มครับมีความสุขมากๆนะฮะสุขภาพแข็งแรงนะครับออกกำลังกายเยอะๆนะครับแล้วก็ กินอาหารที่มีประโยชน์ Happy Birthday
ขอคลิปวันเกิด ให้หนูมิน หนูมินคนนั้นแหละเออ มินปอน่ะ
Happy Birthday หนูมินนะครับก็ตั้งใจเรียนนะแล้วก็มีความสุขมากๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับแล้วก็ Happy Birthday ไม่รู้โกรธอะไรย้อน
พี่ไม่เต้นด้วยหรอ
เสียงหลบใช่ไหม
เออ
การจะไปทำงาน เป็นงาน3 เดือนแล้วไม่ ได้มาเจอพี่ค่ะ
3 เดือนเอง
ไม่พอหน่อย
พี่ตาลมาทำงาน3 เดือนตั้งใจทำงานครับ ยืนอยู่นั่นขอได้ไหม ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานครับตั้งใจครับ แล้วก็ขอให้มีความสุข กับทุกๆเรื่อง
อ๋อพี่อ้อย